จังหวัดกาญจนบุรี ประชุมคณะกรรมการ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสรรค์อินตรา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี พร้อมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรีหัวหน้าส่วนราชการและมูลนิธิพิทักษ์การ กู้ภัยตำรวจทางหลวงการ กู้ภัยวัดดอนขมิ้น ในการให้ความช่วยเหลือที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อเตรียมพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายชำนาญ แตงจุด หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี เป็นเลขาการประชุมพร้อมรายงานข้อมูลและสถิติการเกิดอุบัติเหตุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาสำหรับการประชุมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี เป็นการประชุมครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาญจนบุรี ได้รายงานแผนการป้องกันและลดอุบัติเหตุของแต่ละฝ่ายต่างๆ โดยคณะกรรมการมีความพร้อมทุกด้านในการป้องกันอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชนที่จะเดินทางเข้ามาในจังหวัดกาญจนบุรีแล้วด้านนายอธิสรรค์อินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้เน้นย้ำกับคณะกรรมการที่ดูเรื่องถนนที่กำลังดำเนินการก่อสร้าง โดยในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ ถ้าสามารถหยุดชั่วคราวได้ จะเป็นผลดีเป็นการช่วยลดการจราจรติดขัดทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนมีความสะดวกในการใช้เส้นทาง และขอให้ติดตั้งไฟส่องสว่างและไฟสัญญาณเตือนในพื้นที่การก่อสร้าง ในพื้นที่การก่อสร้างถนนเพื่อความปลอดภัยของประชาชนด้วย
กวดขันเรื่องการไม่ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยครับ แล้วมันก็จะเป็นผล
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดครับ
ครับเรียนท่านประธานและผู้เข้าร่วมประชุมครับ ในส่วนของสำนักงานสุขจังหวัดนะฮะแบ่งการดำเนินงานเป็นสองช่วงนะครับ คือในช่วงก่อนเกิดเหตุ ส่วนความพร้อมของบุคลากรนะฮะ เราเพิ่มอัตรากำลังแพทย์พยาบาลเนี่ยในห้องฉุกเฉินอุบัติเหตุเนี่ย เพิ่มสองเท่านะครับ แล้วก็
ได้มีการ เปิดให้ใช้บริการมอเตอร์เวย์ในช่วง เจ็ดวันสิบวันนะครับ การก่อสร้างนะครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์พี่น้องประชาชนทราบนะครับ ส่วนสำนักงานขนส่งก็มีการตรวจแล้วก็ บริหารปริมาณรถขนส่งนะครับ ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในช่วงเดินทางนะครับ มีการเตรียมความพร้อมของ
ก็ช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่ผมให้ทีมงานผมมาวิ่ง
สมมุติ มี standby
วิ่งมีรถ
บริการ
เยอะ
ฉุกเฉินนะ
ครับ มี
คิดลิตรละ
จบเทศกาลแล้วเนี่ยทาง ทาง ทาง ทางจังหวัดเนี่ยก็ยังต้องเฝ้าระวังอีก อาจจะมีผู้บาดเจ็บ ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยมีผู้บาดเจ็บ ปี หกสิบสี่ นะครับ